ไม่อยากดัง
อยากดังเฮ้อไม่ต้องตุกติกกันเลย
อยากให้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 เจ็ดกับสามมาเท่านั้น
แมนเลยบอโอ้ช่องเจ็ดกับช่องสาม
ไม่อยากดังเลยครับจุกทอง
เดี๋ยวยายจะว่า
นั่น
สองล้าน
นี่ก็จะเป็น
แม่ตะเคียน
กุมารนะครับที่จะลงนะครับ
กุมารทองสิงสถิตอยู่ในต้นโพธิ์
เชิญกุมารจุกทองมาสนทนาธรรมเลยเถิดอ้าวเชิญเชิญลูกเชิญ
โอ้ครับสวัสดีคุณยายยายสวัสดีครับทำไมไม่มาหาจุกทองครับผม
เอาแล้ว
จุกทองจะให้โชคเรา
มาแล้ว
เดี๋ยวบอกว่าจะไม่รักจุกทองเดี๋ยวจุกทองให้รางวัลใหญ่
สาธุ
จุกทองมาอยู่กับแม่ตั้งนานแล้วครับผมมาอยู่ตั้งแต่แม่ตะเคียนยังไม่มาเลยแต่ว่ามาอยู่กับแม่ศรีมหาโพธิ์ก่อนด้วยบารมีแห่งนี้วัดหนองพะแนงกุมารนั้นมาอยู่ตั้งนานแต่ทุกคนไม่รู้เอง
อืมแล้วเขาไปอยู่ไหน
จุกทองมาทำอะไรครับผม
หืม
ให้มาคุยกับญาติโยมให้มามานั่งเล่นเจ้าค่ะ
อืมให้มาคุย
ก็ไม่เห็นมีใครคุยกับจุกทองเลยอ่ะ
นี่คุยกับยายหมอนนี่ยายขี้บ่น
เอาจนหมอนเบื่อแล้วคุยกับหมอนแล้วคุยบ่นบ่น
ยายก็ได้ยายก็อยู่นี่คุยกับยายดิ
เดี๋ยวจุกทองไม่ใช้ไม้หรอกใครมาคุยกับจุกทองเดี๋ยวให้รางวัลที่หนึ่ง
ใครอยากมาคุยกับแล้วรางวัลที่หนึ่งมามาใครอยากคุย
สาธุสาธุบารมีจุกทองขอให้วัดวาแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองขอให้ผู้คนแห่งนี้เข้ามาแล้วก็มี
เอา เอาเอาไม้จอ
ช่วยให้วัดของกระผมได้มีโบสถ์อารามเสร็จด้วยเถิดผมอยากเห็นโบสถ์แห่งนี้เสร็จเหมือนแม่เลยครับผม
อืม
แล้ว
อยากอยากได้อันอยากได้โบสถ์เสร็จต้องให้ถูกนะ
เดี๋ยวจุกทองไม่ใจเดี๋ยวจุกทองตะโกนได้ครับ
เดี๋ยวไม่ยินเดี๋ยวไม่ยิน
บ่มักไหม
ยืนยืนขึ้นจะจกยืนขึ้นเออ
ผม
ยกมานี่
มาห้าบาทสิบบาทก็ช่วยกันได้ครับ เดี๋ยวโบสถ์ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว จุกทองเป็นเด็กยังอยากเห็นโบสถ์เสร็จเลยครับผม
อ่า
ก็อยากได้อยากมันถูกนะ
ก็ถูกแต่บางคนก็เฉียดแต้มหนึ่งสองแต้ม
ก็ไม่อยากต้องเฉียดนั่นแหละ
ถูกสิมันเฉียด
ก็เอาถูกถูกแม่นๆเลยลูก
ถูกสิเอาต้องมันถูกนั่นแหละ
เดี๋ยวใกล้ๆวันจุกทองจะให้ จุกทองต้องไปนั่งสมาธิก่อน วันนี้ใครไม่จุดเทียนให้จุดทองจุกทองไม่ตาม
เอาไปอยาก
ไปด้วยนะคะ
จุดให้เพิ่นแน่กูโก้ ต้นโพคุณบ่มีไฟจุดในห้องก็ได้
น้ำแดงก็บ่ให้มัน
จุกทองไม่เก่ง
พยาทายกไปจุดได้แน่ผมไปบอกพ่อแน่
อยากดังเฮ้อไม่ต้องปึกปิดกันเลย
อยากให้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 เจ็ดกับสามมาเท่านั้น
จักแมนหรือบ่ โอ้ช่องเจ็ดกับช่องสาม
ไม่อยากดังนะครับจุกทอง
เดี๋ยวยายจะว่า
แน่น
วางเอาไว้เด้อเก้าสามเจ็ดเป็นมา เพิ่นอยากได้ช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าเพิ่นมา
แต่ยายบ่นไม่เห็นบอกยายเลย
ฮอดมือเอาฝ่า
ยายด้วยดี
ว่าจุดให้เห็นเด้
เอามาผู้นึง
ไปคุณน้อง
เพิ่นเอาลอตเตอรี่เอามาให้จุดจับเบิ่ง เพิ่นสิจับรางวัลที่หนึ่งให้หลวงพี่แล้วกัน
เอาให้ลูกพี่ไปคู่เดียวพอ มาเลยมีไหม
เอาบารมีที่จุกทองทำ
ถูกต้อง
เอา
ถ้าเอาไม่ถูกไม่ต้องเอา
จุกทองนะที่
ถ้าเอาไม่ถูกไม่ต้องเอาให้หลวงพี่
ตั้งสามสี่ร้อยปีแล้ว
เออนั่นแหละ
นั่นแหละมันต้องถูก
ถ้าไม่ถูกถ้าไม่ถูกหลวงพี่จะ ไม่ให้กินข้าวเลยทีนี้ อดข้าว
สามวันก็พอ
ปูก็อยากได้เรื่องนี้
ปวดมือไปไป
ไปให้ยายสักทีบอกแต่ยายว่ายายบ่นเว้ย
ไม่ถูกไม่ให้กินข้าว โอ้คือเจ้าลายแต่บัดนี้ ได้ละไม่ได้ละไม่ อ้าว ฟังเด้อ เจ็ดสามแปด สามแปดสี่ ตรง อ้าวตรงในมือเด้อ ว่าชิบบอก
สามแปดสี่นะ
น้ำแดงน้ำแดง
ไม่รู้หรอก
แดงหมดบ่อยู่โคตรน่ะ
ใช่ละแม่พี่อยู่ไหน
น้ำแดงก็ไม่มีก็จะให้จุก
อืม
เอาไปเอานะ
บอกแม่พี่อยู่ทางไหนหุ่น มีใครเข้าไปได้หรอก
เอามาให้เรื่อยเลย มาทุกวันพระ
บอก
ตรงนี้ ให้หกล้าน
เหรอดังไหมลูกดังไหมวัดไม่ดังเนาะ
เอาให้ดังเลยนะโจ บอก
ได้หรอ
แต่ยายบนยายก็บนหาดิได้ไม่ถูกหวยสักทีอ่ะ
ยายก็ไม่เอาน้ำแดงไม่กิน
อ๋อเดี๋ยวยายจะเอามาให้กินให้ถูกก่อนนะ
ยาย
ให้ถูกก่อนนะ
แบบนี้กับ
เอาเอาไปกินเดี๋ยวนี้เลย
ยายกินแล้วโน่นไปเอาแล้วไปเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาให้เด้อ เดี๋ยวไปเอายูพุทธก็ได้
ยายนะพูด
เพื่อนเรื่องเดียวกันบ้าง ได้ปะ
วายวายลูกวาย
ผู้ใดได้เราออกไป
วายลูกวาย วายลูกวาย
ข้อข้องลายให้
เต็มเลย
เป็นเหรียญของหลวงปู่เขาเขาแห่งเนาะ
อยากได้สาริกา
หลวงปู่สวงหลวงปู่สวงหลวงปู่เขาแห่ง
อยากได้สาริกา วายวาย
น้ำเปลี่ยน
ไม่ดื้อหรอกเพราะว่าคนมาเยอะๆแล้วก็มีสาวๆสวยๆเยอะครับ
โอ้น่ะ มีสาวๆสวยๆมาเยอะๆได้ผู้ใดสาวๆสวยๆมาให้ทุกพ้องเบิ่งแน่ อยากเห็นผู้แสบผู้สาวว่าแต่
เอาของไผ่เนี่ย
แม่ค้าโสดไหม
มีคนมาจีบอยู่แต่เลือกมาก
เออนั่นแหละ
ของไผ่เนี่ย
เลือก
เลือกมาก
เขาสิมาเอาหนูยังบอกเอาใช่เลือกมากเลือกจังเลยครับ
เลือกไปเลือกมาได้บง
ใช่ละผู้นึงน่ะหาปูอยู่กันอีกคนนึงหาปูอยู่เด้อเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วครอบครัวเขาจะแย่กว่าเดิมครับ
อีกคนนึงก็หา มาผู้ใดสิว่าจะได้
เออเห็นสาวไม่ได้เลยจุก
อยากให้ประจำ
เอาให้อิ่มเลย ถูกแล้ว
เวลาผมก็ถือสองสองวันเท่านั้น มามาใหม่
ค่ะนี่ก็คือต้นโพที่น้องกุมารจุกทองอยู่นะคะ ก็จะอยู่ข้างๆกับเจ้าแม่ตะเคียน ก็ลำต้นจะใหญ่น่าจะมีอายุหลายร้อยปีเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูต้นโพใกล้ๆนะคะตามสาย
แล้วก็ขอเชิญปู่มาช่วยด้วยนะคะทุกทุกคนคุณตาคุณยายทุกคนมาช่วยทำวัดวาแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองนะคะขนาดจูซอยยังเป็นเด็กเล็กๆยังทำเลยครับผม
ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของตะเคียนเจ้าแม่สิริทอง แล้วก็ต้นโพที่น้องจุกทองอยู่นะคะลำต้นเขาก็จะใหญ่มาก ค่ะสำหรับคลิปตะเคียนบ้านหนองพะแนงก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย